เมื่อวัย 40 ปีมาถึง ทำตามนี้ชีวิตจะเป็นสุข 1. อยู่อย่างมีสติ สติสำคัญมากกับคนวัยเลข 4 อย่างเรานะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีสติตลอดเวลา เพราะว่าการขาดสติยับยั้งอารมณ์ของตัวเอง มีแต่จะทำให้ทุกอย่างพังลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวหรืองานก็ตาม ควรตั้งสติหาสาเหตุก่อนโวยวาย แก้ไขปรับปรุง เพื่อให้ชีวิตไปอยู่ในจุดที่ดี จงเต็มที่กับทุกวันที่ตื่นขึ้นมา และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ 2. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่ใช่ของเรา เขาเพียงแต่ให้เรายืมมาเท่านั้น หลายคนคงได้ยินคำว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เราจงดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะคะ ขึ้นเลข 4 แล้ว หันมาใส่ใจสุขภาพให้มากขึ้น อย่าเอาแต่นอนอย่างเดียว ลุกขึ้นมาออกกำลังกายบ้าง เดินบ้าง วิ่งบ้าง สลับกันไป ทำกิจกรรมให้เยอะ จิตใจจะได้ปลอดโปร่ง สูดอากาศดีๆ แก่ไปเราจะได้มีชีวิตที่ดีนะคะ 3. อย่าไปหวังฝากชีวิตไว้กับใคร เราเกิดมาคนเดียว สุดท้ายก็ต้องจากไปคนเดียว อายุปูนนี้แล้วนะ อย่าไปคาดหวังจากใคร ไม่ว่าจะสามี ภรรยา หรือแม้แต่ลูกๆก็ตาม เพราะไม่มีใครที่จะดูแลเราไปตลอด ฉะนั้นเราควรที่จะช่วยเหลือตัวเองเป็นอย่างแรก ควรทำให้มากกว่าพูด อย่าบ่นให้มาก ลองใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ไปไหนมาไหนด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาใคร แก่ไปเราจะใช้ชีวิตอย่างแข็งแกร่งค่ะ 4. อย่าไปบังคับลูกให้ตอบแทนเรา ถึงเราจะเป็นคนเลี้ยงลูกมา ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกจะต้องตอบแทนบุญคุณเราเสมอไปนะ เราต้องเข้าใจใหม่ค่ะ ที่เราเลี้ยงลูกให้เติบใหญ่มาจนป่านนี้ มันเป็นหน้าที่ของพ่อกับแม่นะคะ เราจะไปบังคับให้ลูกมาตอบแทนเราไม่ได้ เขาจะตอบแทนหรือไม่ขึ้นอยู่ที่เขา เพราะเราเลี้ยงเขาได้แค่ตัว เราไม่สามารถบังคับเขาได้ค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องพึ่งพาตัวเอง และใช้ชีวิตของเราให้มีความสุข 5. มองโลกในแง่ดี อายุเราก็มากขึ้นแล้วนะ ก็ต้องพร้อมกับมุมมองที่ดี เปิดใจลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่การใช้เงินก็ตามนะคะ เราควรใจกว้างใจดีกับตัวเองบ้างนะคะ เงินที่เราทำงานหามาได้ ก็เอามาใช้ตอนนี้แหละค่ะ อย่าไปงกให้มันมาก มีก็ใช้บ้าง เก็บไว้บ้างใช้ตอนแก่ แต่อย่ามากเกินไปจนกลายเป็นว่าตัวเองต้องทุกข์ในช่วงเวลานี้ เราเพียงแค่เลข 4 เท่านั้นนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข อย่าไปยึดติดหรืออะไรมากมายเลยค่ะ 6. ทำดีต่อพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่ในยามแก่ เราอายุ 40 แล้ว พ่อแม่เราก็น่าจะแก่มากแล้วนะ หัดดูแลท่านให้ดี เป็นคนกตัญญูกตเวทีเข้าไว้ คนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะคะ ไม่ใช่เราจะรักแต่ลูกของเรา เราต้องรักพ่อแม่ของเราด้วย ท่านก็แก่มากแล้วนะ อยู่บ้านดูแลท่านบ้าง ทำงานให้น้อยลง เอาใจใส่ พาท่านไปเที่ยวดูโลกภายนอกบ้าง โทรหาพ่อแม่บ้าง บอกรัก บอกคิดถึงท่านบ้าง อย่าลืมนะว่า อีกไม่กี่ปี เราก็จะแก่เหมือนท่านแล้ว ใจเขาใจเรานะ